สวัสดีครับ ผมเตรียมคนปกปีกสวรรค์เมืองชัย เดี๋ยวผมใช้อำนาจพ่อปก คนพ่อปั่น
ต้มน้ำมันคืนนี้
ไอ้วัวแลนไอแลนโปรงต่างๆใครที่เป็นปู่
พยายามย้ายผายไปทำงานต่อเช้า
ตัวสายหนึ่งอะ
นี่มาควายตรงนี้นี่
ผมสายหนึ่งด้วงแลนอะ คนปกปีกอะ เออเย็ดแม่เรื่องเรื่องเคสร่างกูเรื่องเคสอาสุจิกูถ้ากูไปมีลูก เดี๋ยวมึงจะแบบว่าจะเรียกค่าเพิ่มทรงตนพันนี้คนเป็นปู่สายหนึ่งต้องโดนฟาดหัว เดี๋ยวกูจะทวงบุญเรื่องมึงได้ฝืนเสวันตนกูเย็ดแม่ เรื่องนะ ถ้ามึงโมโหนักมึงต้องไปทุบหลานมึงเย็ดแม่ รู้เรื่องนะ รู้เรื่องนะครับ กูทำมึงยันแม่เป็นทุกข์ชิบหายได้ทุกวันตลอดไปมึงระวังนะ ระวังนะ ต้องโดนทุบหัว ตัวละยี่สิบครั้ง โดนช็อตหัวด้วย แต่ไม่ตาย รู้เรื่องนะ รอบก่อนเขาไปทำกันมาแล้วมึงไปพุ่นเคิน แบบว่าใช้อำนาจความเป็นแม่มาขังต้นพันชีวิตกูเพื่อคืนให้กูเจ็บตัวยัดแม่รอบนี้มึงต้องโดนใหม่นี่เริ่มเริ่มวันนี้เลยยันแม่ตอนนี้สิบแปดนาฬิกาแปดนาที วันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวนี้คลิปนี้ รู้เรื่องนะ ถ้ามึงโมโหมึงต้องทุบหลานสาวมึง รู้เรื่องนะไอ้ตัวด้วงแลนยันแม่ด้วงเลนน่ะด้วงเลนปีกอะ ปีกพันน้ำว่าวไงยันแม่ รู้เรื่องนะ